หน้าอกเราก็ตอนนี้ขึ้นเป็น 34 นิ้วแล้วจากตอนแรกแค่แบบ 31 32 เองเนาะ
ผมว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยมากเลยนะ ผมถึงได้กล้าซื้อให้แฟนผมใช้
บอกเลยว่าทรงสวยๆแบบนี้ใช้งบเพียงแค่หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยเท่านั้นเองจะหาว่ากวาโมนะตอนนั้นเนี่ยหน้าอกของกวาเนี่ยก็แค่แบบ31 32เท่านั้นเองแบนมากแบนแบบแบนแบนแบนสุดๆเลยเราแบบหันหน้าหันหลังก็คือเหมือนกันไปหมดเลย
เชื่อไหมครับว่าผมเพิ่งเคยเห็นแตงกวาเขาเนี่ยแต่งตัวแล้วมั่นใจก็วันนี้แหละ เพราะว่าปกติเขาเป็นคนที่เลือกชุดนานมาก กลัวว่าจะใส่แล้วจะแบนไม่สวย และอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาจัดหน้าอกนานมาก
<laughs> โอ้โห
อันนี้ผมยืนยันได้เลยนะว่านานจริงๆ
ช่วงแรกที่กวาทานะคะ กวาก็ทาตอนเช้าหลังอาบน้ำเสร็จแล้วก็ตอนเย็นหลังอาบน้ำเสร็จนะคะเราก็ทาแบบนี้ทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นแบบนี้จนเราหมดกระปุกแรกก็รู้สึกว่าเนื้อหน้าอกของเราเนี่ยมันมีเนื้อมากยิ่งขึ้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาไปแบบไปนั่งโกยอีกแล้วบอกเลยนะคะว่าครีมตัวนี้เนี่ยเขาไม่เหมือนใครจริงๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นสูตรเภสัชออร์แกนิกนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยแถมไม่เสี่ยงเป็นมะเร็งอีกด้วยนะคะปลอดภัยถึงขนาดไหนปลอดภัยถึงขนาดที่คุณแม่เนี่ยสามารถที่จะทาซาบีร่าแล้วก็ยังสามารถให้นมบุตรได้อีกด้วยนะคะครีมตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดตัวหนึ่งที่ค่อนข้างราคาสูงมากหายากแล้วก็ไม่มีแบรนด์อื่นเขาใช้กันเลยนะคะตัวนี้เป็นดอกไม้ฝรั่งเศสนั่นเองนะคะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นไขมันที่หน้าอกให้แน่นฟูแล้วก็ไม่แฟบลงเมื่อเราหยุดใช้นั่นเองนะคะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยคือมันดีมาก
โห ดีขนาดนี้อยากใช้บ้างเลยอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นค่ะอันนี้มันเป็นครีมของผู้หญิงนะคะถ้าเกิดเธอเป็นสาวสองก็ว่าไปอย่าง
<laughs>
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าสาวๆที่อกแบนอกห่างไม่มีเนินหรือว่าจะเป็นคุณแม่ที่ให้นมบุตรแล้วก็รู้สึกว่าหน้าอกหย่อนคล้อยหย่อนยานเนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นสาวๆที่ทำหน้าอกมาแล้วเป็นพังผืดหรือเป็นสาวๆเพื่อนสาวสองของเราเนี่ยก็สามารถใช้ซาบีร่าของเราได้หมดทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเคสไหนเนี่ยซาบีร่าของเราสามารถจัดการกับปัญหาได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ